สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตาม ช่อง YouTube ของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามา ชม การตักดินใส่ดัมนะครับ อของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหก นะครับซึ่ง วันนี้นะครับ ก็เหมือนกับเป็นวันเริ่มแรกนะครับที่เข้ามาทำการปรับเกลี่ยหน้าดิน นะครับ ตักหน้าดินปรับหน้าดิน ภายในบริเวณสนามบิน อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งทำการขยายสนามบิน ให้เป็นจากสนามบินพาณิชย์เป็นสนามบิน นานาชาตินะครับในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาชม เจ้า เอส เค สองร้อย รุ่นแปด Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ตักดินใส่ดัม นะครับ ร่วมกับน้อง SANY SY สองหนึ่งห้า ซี นะครับมีรถสิบล้อวิ่งกันแค่สามคันนะครับ ทิ้งดินอยู่ระยะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับเพื่อ ไปปรับเกลี่ย ร่องเดิม ร่องน้ำไหลเดิมที่มีน้ำไหลผ่าน แนวบริเวณ ป่าด้านทิศ ใต้ของลานวิ่งของสนามบิน นะครับ นะครับเพิ่งเริ่มทำการก่อสร้างนะครับ เพื่อที่จะปรับหน้าดินก่อนก่อนที่จะทำ เลนวิ่ง ลานวิ่งนะครับสำหรับเครื่องบิน นะครับ วันนี้เรามาชมกันนะครับ ช่วง วันต่อๆไปนะครับก็จะมีรถสิบล้อเข้ามา หลายคันนะครับก็จะดูคึกคักขึ้นนะครับแต่วันนี้เหมือนกับวันเริ่มแรกที่การปรับเกลี่ยหน้าดินตรงทางวิ่ง นะครับ สังเกตดูนะครับรถทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขุด รถแมคโครรถขุดรถสิบล้อก็ตามนะครับที่จะเข้ามาในบริเวณนี้จะต้องติดธงหมากรุกทุกคันนะครับเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ว่า รถเข้าทำงานอยู่ที่สนามบินแห่งนี้นะครับ ชมครับ เพิ่งเริ่มปรับเกลี่ยบริเวณนี้ช่วงประมาณสักสิบโมงเช้านะครับ สำหรับรถสิบล้อท่านใดนะครับที่ที่ยังมีความประสงค์ที่จะเข้ามาวิ่งร่วมกับหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับก็นำรถเข้ามาวิ่งหรือประสานงานเข้ามานะครับตาม เพจของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกโดยโทรศัพท์ ถาม รายละเอียดนะครับศูนย์ เก้า แปด หก ห้า เก้า หก ห้า เก้า สามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า เก้า หก ห้า เก้า สามนะครับ สำหรับรายละเอียดก่อนที่จะเข้ามานะครับโทรศัพท์ถามรายละเอียดได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ทำ ใบผ่าน เข้ามาแล้วนะครับก็นำรถท่านเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้หจก.TIANCHAI สองห้าสองหก ก็เริ่มทำการวิ่งแล้วนะครับ สำหรับทางวิ่งนะครับเป็นทางวิ่งรถสิบล้อที่ แน่นแข็งพอสมควรนะครับไม่มียุบนะครับไม่มียุบไม่มี ตะแคงนะครับ ไม่มีเอียงวิ่งง่ายวิ่งสะดวกนะครับ วิ่งง่ายวิ่งสะดวกสำหรับท่านใดที่รถสิบล้อจอดอยู่เฉยๆออกมาทำงานนะครับที่สนามบิน อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยติดต่อผ่านทางหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ โดยโทรศัพท์ผ่านเข้ามาที่ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า เก้า หก ห้า เก้า สามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า เก้า หก ห้า เก้า สามนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ